สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ในคุยข่าวสิบโมง ในคุยข่าวสิบโมง
ไปต่อกันที่เรื่องราวดีๆสำหรับขาช็อปโดยเฉพาะคุณแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลายนะคะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในค่ะได้มีการขอพระราชทานราชานุญาตดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ ครับ
แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโดยจัดกิจกรรมนะคะภายใต้งานที่มีชื่อว่ามหกรรมธงฟ้าเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินีค่ะงานนะคะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะที่อาคาร Challenger สอง เวลา สิบนาฬิกานะคะไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ โดยภายในงานนะคะก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดค่ะที่ลดราคามากเลยถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงมากกว่า หกร้อย ร้านค้าพร้อมด้วยกิจกรรมการขายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพนะคะในราคาพิเศษด้วยเช่นเดียวกันได้แก่น้ำตาลทรายน้ำมันพืชปาล์มไข่ไก่เบอร์สองเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ข้าวสารเป็นต้นค่ะ
ครับ แถมด้วยการแสดงจากศิลปินดารานะครับได้แก่ไทยธนาวุฒิแช่มแช่มรำเจี๊ยบเบญจพรหญิงทิติการเพชรสหรัฐวิกไฮเปอร์ยิ้มอาสยามจอยไมค์ทองคำที่สลับกันมาสร้างสีสันตลอดทุกวันของการจัดงานครับ จึงอยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยที่สนใจไปเลือกซื้อสินค้ากันตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคมนี้
อืม
เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีไปที่อาคาร Challenger สอง นะครับงานนี้จัดขึ้นโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับ
อ่านะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้ประหยัดงานนี้เนี่ยไปซื้อแล้วแบบได้สินค้าราคาพิเศษแน่นอนอืม
ครับ ถูกต้องอ่ะละครับไปติดตามเรื่องราวดีๆต่อไปที่เรามีให้ได้ชมกันครับ
ในคุยข่าวสิบโมง